ทุกคนต่างมีเป้าหมายในชีวิต แต่กว่าจะไปถึงจุดหมายปลายทางได้ไม่ใช่เรื่องง่าย หลายต่อหลายครั้งที่อยากหยุดกลางทาง หลายต่อหลายครั้งที่แทบถอดใจ ไม่อยากเดินต่อ แต่แล้วก็มีบางสิ่งที่ฉุดดึงให้เรากลับมาสู้อีกครั้ง ซึ่งนั่นก็คือ แรงบันดาลใจ
ถ้าถามถึงแรงบันดาลใจที่จะศึกษาต่อปริญญาโทนะคะก็เนื่องจากว่าอยากจะเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยแล้วก็อยากจะนำความรู้ที่เรามีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวิชาชีพข่าวหรือแม้กระทั่งการเป็นนักจัดรายการวิทยุเนี่ยไปสั่งสอนนะคะเรียกว่าไปไม่เชิงในสั่งสอนละค่ะไปแนะนำให้กับลูกศิษย์เพื่อให้ลูกศิษย์นั้นได้มีอาชีพที่เขารักนั่นเองอะค่ะ
กว่าจะไปถึงความฝันที่วางไว้เปรียบเหมือนเส้นทางที่ยาวไกล ระหว่างทางมีทั้งเรื่องราวมากมายให้จดจำ มีทั้งทุกข์ เศร้า เหน็ดเหนื่อย ท้อแท้ และเต็มไปด้วยความสนุก รอยยิ้ม มิตรภาพ
ฟ้าที่ไกลคงไม่ไกลเกินกว่าความฝันแสงตะวันคอยปลุกใจ ทุก
ถามถึงอุปสรรคนะคะอุปสรรคในการเรียนเนี่ยแน่นอนว่าเราทำงานด้วยเรียนด้วยทำงาน2ที่ด้วยงานประจำคืองานทีวีงานเสริมคือจัดรายการวิทยุในเวลาเดียวกันเนี่ยเราจะต้องมาเรียนหนังสือด้วยเวลาเรียนก็คือหลังจากเลิกงาน6 โมงถึง3 ทุ่มเรียกว่า เหนื่อยมากค่ะเวลาในการที่เราจะจัดสรรเนี่ยมันค่อนข้างจะลำบากและแน่นอนที่สุดก็คือเราจะเลือกงานก่อนฉะนั้นเวลา ที่อาจารย์เรียกให้มาพบในการทำทีสิสหรือว่ามาเรียนหนังสือเนี่ยถ้าเกิดว่าติดงานเนี่ยเราต้องเลือกงานก่อนฉะนั้นจึงทำให้ค่อนข้างที่จะเหนื่อยแล้วก็พยายามที่จะบริหารจัดการเวลาจนทำให้เรียนจบช้าไป1 ปีแต่ว่าก็ภาคภูมิใจนะคะว่ามีวันนี้ได้
เรายังอยู่ในภาพความทรงจำล้านถ้อยคำเติมแต่งใจ ทุกเส้นทางที่ผ่านมา
ก่อนอื่นต้องแสดงความยินดีกับพี่ออนนะคะ ที่จบนำเราไปก่อน เดี๋ยวปีหน้าเราแน่นอน ซึ่งถ้าใครมาเตือนบอกว่าเอ้ยที่นี่จบยากเข้ายากเชื่อเขาเถอะ <laughs> เขาพูดเรื่องจริง
หัวใจ ความฝันที่ยังมี ต้องหา
ไม่มีใครที่ประสบความสำเร็จได้โดยไม่ต้องเผชิญกับความเหนื่อยและความอดทน แต่มันอยู่ที่ว่า คุณมีความเพียรพยายามและมุ่งมั่นมากแค่ไหน และเมื่อเราได้ลองสัมผัสกับความเหนื่อยแล้ว อีกไม่นานก็จะได้พบกับความฝันที่เป็นจริง
พูดได้คำเดียวเลยว่าภูมิใจมากๆดีใจที่สุดนะคะเพราะว่าฝ่าฟันอะไรมาเยอะมากกว่าจะมีวันนี้แล้วก็ ขนลุกนะคะในช่วงที่เข้าไปรับพระราชทานปริญญาบัตรจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีตื้นตันค่ะพูดไม่ออกแต่ก็ ดีใจที่สุดอะค่ะ คุณแม่เนี่ยศรัทธาและก็รักในวิชาชีพครู ก่อนหน้านี้เราขออนุญาตคุณแม่ทำอาชีพนักข่าวก่อน หลังจากนั้นเราเองเนี่ยก็ อยากจะทำให้คุณแม่นะคะ ก็เลยตัดสินใจที่จะ อย่างที่บอกก็คือมาเรียนปริญญาโท แล้วคุณแม่ก็คือแรงผลักดันที่สำคัญที่สุดคอยให้กำลังใจ คอยปลอบประโลมเวลาที่เหนื่อย แล้วก็ลุ้นไปกับเราทุกๆย่างก้าวในการเรียนนะคะก็ในที่สุดก็มีวันนี้ก็ยังต้องบอกว่าแรงบันดาลใจแรกนี่คือคุณแม่แรงบันดาลใจที่2ก็คือครูอาจารย์ทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งประธานทีสิสนะคะ แล้วก็ประธาน เขาเรียกว่ากรรมการดีกว่านะคะ กรรมการทีสิสก็คือเป็นอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่ดูแลทั้งสองท่านนี้เป็นมีแรงผลักดันมากๆ ก็คือว่า ช่วยตั้งแต่บรรทัดแรกยันบรรทัดสุดท้ายในการแนะนำแล้วก็อาจารย์บางท่านเนี่ยอาจจะมีดุบ้างเนื่องจากว่าอยากจะให้เราประสบความสำเร็จอยากให้งานเราออกมาดีที่สุด ก็คือง่ายๆที่ทำให้เรามีวันนี้ก็สองท่านนี้แหละค่ะ คุณแม่แล้วก็ครูอาจารย์ทุกท่านค่ะ
ก็รู้สึกปลื้มใจมากเลยนะกับลูกศิษย์คนนี้นะคะมีความตั้งอกตั้งใจแล้วก็มีความรับผิดชอบสูงไม่ต้องทำให้อาจารย์หนักใจเลยนะคะแล้วก็มีความเพียรพยายามมากแล้วมุมานะอยากเป็นอาจารย์ก็ได้เป็นอาจารย์สมใจแล้วนะจากอาจารย์พิเศษก็ขอให้ได้เป็นอาจารย์ประจำเป็นข้าราชการจะได้ดูแลเลี้ยงดูพ่อแม่ต่อไปนะคะโอเคค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับคุณอรอุมาด้วยนะคะเน้นเป็นกรรมการเป็นประธานสอบวิทยานิพนธ์ของคุณอรอุมาซึ่งเป็นผลงานที่ภาคภูมิใจมากๆนะคะถือว่าเป็นผลงานที่ดีมากนะคะจากประสบการณ์ที่สอบกันมาเยอะแยะนี่ก็ภูมิใจในงานชิ้นนี้มากนะคะแล้วก็เชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าคุณอรอุมาจะได้เอาความรู้ที่เก็บเกี่ยวการเรียนทั้งหมดนะคะไปใช้ประโยชน์ทั้งในแง่ของหน้าที่การงานส่วนตัวแล้วก็น่าจะขยายเป็นประโยชน์ในสังคมแล้วก็สิ่งใหญ่ๆคือประเทศชาติต่อไปด้วยนะคะขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จครั้งนี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณ ตัวเองนะคะอันดับแรกเลยขอบคุณจิตใจที่เข้มแข็ง ขอบคุณความนึกคิดของตัวเองที่ทำให้มีวันนี้แล้วก็ขอบคุณคุณแม่ขอบคุณครูอาจารย์ทุกท่านเจ้าหน้าที่ผู้บริหารของ มหาวิทยาลัยรามคำแหงแล้วก็รปภ.แม่บ้านทุกๆคนนะคะมีส่วนสำคัญที่ทำให้มีวันนี้ค่ะ
น้องออนคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสู้ๆค่ะ
ครับสุดยอดเก่งมากครับ เก่งจริงๆครับ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ออนด้วยนะคะขอให้พี่ออนมีความสุขมากๆแล้วก็ ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ
ค่ะประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยค่ะ
ขอให้มีความยินดีกับพี่ออนด้วยนะครับขอให้พี่ออนมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพแข็งแรงได้การงานที่ดีเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ออนด้วยนะคะก็ วันนี้พี่ออนสวยมากเลยค่ะ
ครับและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นคำอวยพรของพวกเรานะครับรวมถึงน้องๆที่มาฝึกงานที่สถานีทีวีแห่งนี้นะครับกับคุณอรอุมาถิ่นทวีครับ
อรอุมาถิ่นทวีสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษารายงาน การศึกษาในระดับที่สูงขึ้นนะคะก็ทำให้เรามีความรู้เพิ่มพูนมากขึ้นแต่ว่าเราไม่ควรที่จะเอาใบปริญญานะคะไปเป็นไม้บรรทัดเที่ยววัดคนอื่นว่าใครเหนือกว่าใครใบปริญญาก็เปรียบเสมือนกุญแจดอกสำคัญหรือแม้กระทั่งคีย์การ์ดนะคะที่จะทำให้เราเปิดประตูสู่โลกใบใหม่เปิดประตูสู่อาชีพใหม่ๆของเราฉะนั้นปริญญาใบนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนนั้นเรียกว่า เก็บรักษาไว้ให้ดีการเก็บรักษานั่นก็คือการใช้ความรู้ที่เราได้ออกไปรับใช้สังคมให้มากที่สุดนั่นเองนะคะ